สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้วครับ วันนี้เราจะออกไปขับรถกันตื่นสายมากเลยกูจะได้ตามยอดไหมเนี่ยโอ้ยเฮ้ยนะกินข้าวเช้าไปแล้วอุ้ยลืมถ่ายไอ้เหี้ยแย่จริงหิวเมื่อเช้าจริงๆไม่ได้ตื่นเช้าอะไรเลยตื่นประมาณ 10 โมงกว่าด้วยซ้ำก็พักผ่อนนะก็รู้สึกดีวันหยุดนะนิดหน่อยแต่ว่ายังไงเราก็ต้องออกไปฟาร์มเงินกันสักหน่อยนะวันนี้อาจจะขับ Grab ขับ Bolt ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเมื่อเช้ากินไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อกี้ดีกว่าเมื่อกี้กินไส้กรอกที่ซื้อมาจากเวทวิวเมื่อวานนะก็อิ่มเอมรู้สึกว่าเอ๊ะมันแอบคุ้มราคานะน่ากลับไปซื้อมาเก็บไว้อะไรเงี้ยเป็นอาหารเช้ามันจะเป็นแบบเมนูแบบไส้กรอกแบบใหญ่ๆเบิ่มๆอ่ะอิ่มดีอิ่มดีใช้ได้ใช้ได้แล้วก็วันนี้ตั้งเป้าว่าสัก1,000แล้วกัน1,000 1,500อะไรเงี้ยขับแบบสบายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรขับไปเรื่อยๆนะก็น่าจะรับแบบรับหมดชิวๆเดี๋ยวรอดูก่อนว่าอะไรยังไงเป็น น่าสนใจไหมมีอะไรน่าสนใจก็จะถ่ายให้ดูแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วขับรถอะนะสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่แบบกูรู้สึกว่าเวลากูถ่ายแล้วกูกลับมาดูตัวเองแล้วกูจะแบบรู้สึกดีอะก็คือตอนที่มันได้เงินแล้วกลับมาแล้วกูยิ้มแย้มว่าอันนั้นอะรู้สึกดีจริงแต่ก็นะก็เราทำงานเราก็ต้องอยากได้เงินปะวะปกตินะ แล้วเมื่อกี้นั่งดูคำต้องเชื่อมไป จบไปสนุกดีนะ <laughs> เป็นเทปที่แบบคือเทปนี้คือเทปรวมแชมป์เว้ยโหยคนแบบเหี้ยชอบสนุกสนุกปั่นพี่หมากอะไรเงี้ยดีดีดีเดี๋ยวเราออกไปขับรถกันดีกว่าวันนี้ตอนแรกกะว่าจะไป LOC แต่ว่าตื่นสายสายก็เลยไว้ก่อนละกันหรือเปล่าวะหรือยังไงดีอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าถ้าสมมุติว่าขับรถปักหมุดไป LOC แล้วได้ลูกค้าอะไรก็ว่ากันไปโอเคยังไงก็เริ่มต้นวันกันไปอย่างงี้อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ว้ามาเจอกันทีตอนนี้5 โมงแล้วนะวันนี้ก็ขับไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้มั้งก็โอเคนะได้มา1,000 กว่าบาทก็ถือว่าพักผ่อนได้แล้วจริงๆก็คือมัน cover แล้วแหละคือไอ้ค่าไฟอ่ะมันไม่เสียด้วยวันนี้เพราะว่าด้วยความที่เราไปชาร์จฟรีใช่ไหมแต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นค่าผ่อนรถค่า maintenance นู่นนี่นั่นรวมกันทุนก็อาจจะประมาณ400ไม่ถึง500เพราะว่า500อันนั้นคือปกติเนี่ยทุนเนี่ยมันจะอยู่ที่500เพราะว่าเรารวมค่าชาร์จไฟไปด้วยนะวันนี้ก็ฟรีๆสบายๆไป นะแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปนั่งเล่นที่ปอปิ่นเกล้าซะหน่อยวันนี้คือถือว่าไม่หักโหมไม่หักโหมเอาวันละพันกว่า1,500อะไรเงี้ยโอเคแล้วนะแล้วก็เมื่อเช้าแวะไปกินกาแฟที่ OC ไม่ทันได้ถ่ายเพราะว่าได้งานก่อนนะวันนี้ได้งานไปสุวรรณภูมิขากลับก็ยังได้งานจากสุวรรณภูมิกลับมาถือว่าโอเคเลยไม่แย่ไม่แย่นะดีใจดีใจ สบายสบายมันเลยทำให้เหมือนแบบว่าไม่ติดฟรีเท่าไหร่แล้วก็ขากลับมานี่เจอพหนุ่ม Spanish แล้วคุยกันโอ้สนุกมากเลยนะเพราะว่าแบบที่เที่ยวสเปนนี่ลองไปเที่ยวนู่นนี่นั่นมันก็แบบมีของกงของกินอะไรเงี้ยมันดูไม่เหมือนไทยนะแต่ว่าถ้าไปก็น่าจะชอบอะไรเงี้ยกูก็แบบจดไว้แล้วว่ามีที่ไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสก็น่าจะแบบเก็บตังค์ไปนะแล้วก็อิตาลีเขาบอกว่าชอบแสดงว่าอิตาลีนี่แม่งดีจริงใครบอกว่าไปอิตาลีก็แบบอิตาลีนี่ต้องไปนะแต่ว่าแม่งน่ากลัวเหมือนกันอิตาลีฝรั่งเศสอะไรเงี้ยแม่งแบบมีพวกยิปซีพวกแบบ ที่แบบขโมยของอะแต่นั่นแหละเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้เหมือนกันเอ้ยอิตาลีหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่าอยู่ที่อิตาลีหรืออยู่ฝรั่งเศสแต่ว่ากูว่าฝรั่งเศสอะมีชัวร์เท่าที่จำได้นะก็ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยว เข้าปอปิ่นเกล้าก่อนพักผ่อนโอเคครับ ตอนนี้กลับมาที่ห้องเพลินแล้วนะก็ตอนเย็นไปนอนเล่นที่ปอปิ่นเกล้ามาแล้วก็สั่งข้าวมากินนะก็กินผัดกะเพราสปาเกตตี้ร้านครัวนักแบดเหมือนเดิมนะคือแบบ <sighs> แต่ว่าวันนี้พลาดวันนี้ลืมสั่งเผ็ดน้อยแม่งเลยแบบเหี้ยเผ็ดจัดๆเลยเผ็ดแสบท้องเลยคือแบบกลัวเหมือนกันกลัวอาการกรดไหลย้อนจะแบบกลับมาแบบพลาดเองเหี้ยครั้งที่หลังนะจะสั่งแบบเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยตลอดเลย <sighs> คือแบบ ตอนนี้แม่งแบบลำบากแบบ ไอ้นี่มากเลยอะกินรสจัดไม่ได้นะคือตั้งแต่เพิ่งหัดกินเผ็ดด้วยไงคือพอหัดกินเผ็ดได้กินเปรี้ยวได้นะ ก็ต้องลดเลยเพราะว่าแก่แล้วกินเยอะไม่ได้นะก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็สรุปแล้ววันนี้ ขับ Grab ขับ Bolt วันนี้กูได้รับ Grab ด้วยนะ1ออเดอร์นะรู้สึกดีนะคือแบบ ไม่ได้ขับนานแต่ว่ามาขับเพื่อให้มัน qualify แหละเพราะว่าเกือบครึ่งปีแล้วที่ไม่ได้ขับกลัวเขาจะแบบเตะออกจากระบบอะนะแต่ว่า รู้สึกว่าลูกค้าก็ไม่ได้หายากเท่าก่อนหน้านี้คือแบบเหมือนแบบคนก็แห่ไป Bolt น่าจะแบบโปรโมชั่นเยอะนะแต่ว่าวันนี้ก็ถั่วๆกันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูว่า อันไหนได้ก็ไปอันนั้นละกันยาวๆนะตั้งเป้าหมายเหมือนเดิม 1,000 1,500 สบายๆสรุปวันนี้ก็คือเราได้ประมาณ พันหน่อยๆพันกับเศษตังค์นิดหน่อยซึ่งโอเคแหละมีทิปอะไรนิดหน่อยก็โอเค พอให้ชุ่มชื่นหัวใจนะวันนี้แต่ว่ายังไม่ได้ไปชาร์จแบตเพิ่มเลยก็คือวันนี้ขับกลับมานี่เหลือประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์48มั้งก็คือ จากประมาณเท่าไหร่วะ90มั้งไม่แน่ใจแต่ว่าถือว่าชาร์จฟรีไงชาร์จฟรีแล้วเราก็แบบทุนเราก็ถูกลงมันก็โอเคนะไม่แย่กับการ ขับรถวันนี้พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะคิดว่าน่าจะทำเหมือนเดิมหรือว่าพรุ่งนี้มีช้อปปิ้งอะไรป่าวะ เหมือนเพื่อนให้ซื้อของอะไรปะเพื่อนให้ซื้อยาสีฟันใช่ไหมพรุ่งนี้หรือว่ารอไปซื้อด้วยกันอ๋อโอเคเพื่อนบอกว่าแล้วแต่ถ้าว่าค่อยไปเดี๋ยวค่อยดูก่อนแล้วกันว่าอะไรยังไงนะก็พรุ่งนี้อาจจะขับรถกันชิวๆเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปตัดคลิปแล้วก็วันนี้มีความรู้สึกอารมณ์ดีนะนั่งเล่นอูคูเลเล่ร้องเพลงไปแต่ว่าร้องเพลงที่แบบไม่ได้ต้องเปิดคอร์ดอะไรเงี้ยร้องเพลงที่ชอบเพลงของตัวเองที่ร้องประจำอะไรเงี้ยเพลงหนึ่งที่ชอบก็คือเพลงคลิปนะของวง Radiohead นี่ผมไม่เคยบอกว่ากูชอบเพลงนี้มากๆเลยจริงๆอยากมีแผ่นด้วยแต่ว่าคือชุดอัลบั้มที่เป็นคลิปอ่ะกูรู้สึกว่า มันชอบแค่คลิปอ่ะแต่เพลงอื่นกูยังไม่ได้แบบชอบแต่ว่าถ้าสมมติว่าของ Radiohead เนี่ยเพลงที่กูชอบของอัลบั้มที่กูชอบจะเป็นอัลบั้มไอ้ที่มี High and Dry อ่ะโอ้โห ไม่มีโอ้ยโอ้โหดีมากเลยลองไปกูก็เพี้ยน <laughs> นะประมาณนั้นก็ชิวๆไว้วันนี้วันหยุดด้วยแล้วคนก็น้อยนะสังเกตคือตั้งแต่ตอนเช้าที่จอดที่ปอปิ่นเกล้าก็ว่างที่จอดที่นี่ก็ว่างรถถนนก็โล่งๆแต่ว่ามีรถติดหน่อยๆตอนเย็นคิดว่าเพราะว่ามันหยุด3วันแหละคนก็คงไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแต่ว่าลูกค้ายังมีตลอดนะชิวๆเขาก็คงเป็นคนแบบทำธุระกลับบ้านไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ตามนั้นนะยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์เข้ามาดูนะครับผมดีใจมาก อะไรจะขนาดนั้นนะประมาณนั้นนะ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้นะมีความสุขมากๆเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับบ๊ายบาย